สวัสดีครับ แดดฟรีน้ำฟรีครับ วันนี้พามาติดตาม การติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด 7.5 แรงม้า ท่อออก 3 นิ้วนะครับ หย่อนไปที่ 5 ท่อนครึ่ง ประมาณ 24 เมตร ตอนนี้เวลา 11:25 น.จะเที่ยงนะครับ วันนี้ท้องฟ้าก็ครึ้มๆนะครับ แดดไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เป็นท่อออกขนาด 3 นิ้ว ปั๊ม 3 ใบพัดนะครับ 3 ใบพัด 7.5 แรงม้า 7 แรงครึ่งนะครับ ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ 18 แผงนะครับ 18 แผง บ่อนี้เจาะลึกอยู่ที่ 16 วานะครับ 16 วา เป็นบ่อขนาดหน้า 6 พิกัดวันนี้ก็อยู่ ตำบลบางระจัน อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ หลังวัดขุนสงฆ์ หน้าโรงพยาบาลค่ายบางระจัน ตอนนี้ก็ ใช้กับ ไร่อ้อยนะครับ 25 ไร่ เป็นอ้อยปลูกใหม่นะครับ น้ำออกสวยๆครับ 7 แรงครึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกล่องอินเวอร์เตอร์กัน แดดได้มีอย่างนี้โอเคไหม โอเคเปล่า แรงไหมเนี่ยหรือยังไม่แรง
แรงแรง
นะ
แรงครับแรงแรง
อินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด 10 แรงนะครับ
แดด
7.5 กิโลวัตต์
มันออกนี่
ตอนนี้ ปั๊มทำงานอยู่ที่ 45 เฮิรตซ์นะครับ แดดไม่ค่อยมีเท่าไหร่ โวลต์มาที่โวลต์แผงมาอยู่ที่ 710 ปั๊มทำงานอยู่ที่ 275 โวลต์นะครับ มีกระแสอยู่ที่ 11 แอมป์นะครับ ก็มีเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็ surge กันฟ้านะครับ terminal อย่างดีนะครับ มีคันเอาหลังเตาเบรกเกอร์ นะครับ เวลาต้องการเร่งน้ำที่สามารถใช้ ไดปั่นไฟนะครับ มาช่วยวิทย์ได้ในเวลาตอนกลางคืน ที่แสงหมดนะครับ โครงสร้างวันนี้ก็เสาปูนนะครับ เสหน้า 5 แปหน้า 3นะครับ กำลังเก็บงานอยู่นะครับ
นี่จะบอกไฟ แสงครับแสง
ครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเข้ามาชมก่อนได้ปรึกษาได้โทรมานะครับขนาด3แรง4แรง5แรง7แรง นะครับโทรมาปรึกษา ค่าใช้จ่ายก่อน นะครับ ติดไม่ติดว่ากันอีกทีนะครับโทรมาปรึกษาก่อนได้ นะครับแดดฟรีน้ำฟรี ครับให้แดดทำงานให้เรานะครับ เป็นการลงทุนทีเดียวนะครับไม่ต้องใช้น้ำมันไม่ต้องใช้ไฟฟ้า นะครับ ทำไร่อ้อยทำนาระดับ20กว่าไร่เนี่ยค่าน้ำมันคาวๆนึงนี่ผมว่ามีครึ่งแสน นะครับแต่ถ้าเราเอา ราคาตรงนั้นอะ ค่าใช้จ่ายตรงนั้นมานะครับติดแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย ระดับ25ไร่นี่ไม่เกิน2ปีน่าจะคืนทุนนะครับ ครับสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ขอบคุณครับ
ออกไปแล้ว